เมื่อชีวิตเป็นของคุณ คุณจะ ตื่นสดชื่น หลับเต็มอิ่ม มั่นคงปลอดภัยทางการเงิน จัดเวลาทำงานตามใจรัก เติมสุขสนุกกับการใช้ชีวิต เปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันหยุดพักร้อน อยู่บ้าน อบอุ่น สุขสบาย ขับรถคันโปรด มีทรัพย์สินมรดกไว้ให้คนข้างหลัง เกี่ยวกับผู้เขียนและหนังสือชุดชีวิตเป็นของคุณ การนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ขับพาหนะอย่างไร ถ้าท่านยังทำธุรกิจเครือข่ายไม่เป็น หรือยังทำไม่สำเร็จ ขอให้ท่านเริ่มก้าวแรกด้วยการอ่านหนังสือ The World Best Selling การนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ Number One Network Marketing Guide แปลไว้แล้วกว่า ยี่สิบสาม ภาษาทั่วโลก การนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ คือแกนหลักเบื้องหลังระบบ ดอนและแนนซี่เฟลล่า ได้สร้างสรรค์เครื่องมือฝึกสอนการสร้างเครือข่าย ซึ่งจะนำพาท่านไปบนเส้นทางที่เรียบง่าย เป็นธรรมชาติ ลงตัวกับตารางงานทุกแบบ ใช้ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ทั้งคู่มีองค์กรขนาด แปดแสน คน และยังขยายเพิ่มขึ้น เกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนในองค์กรมาจาก downline ติดตัว สี่ คนแรกเริ่ม และกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรอาศัยอยู่ห่างออกไปเป็นพันๆไมล์จากบ้านของทั้งคู่ในแคลิฟอร์เนีย คนเหล่านั้นอาศัยอยู่ในยุโรป พวกเขาไม่ได้อ่าน พูด เข้าใจ หรือใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำ หนังสือของเขาจะอธิบายว่าพวกเขาสร้างองค์กรขนาดใหญ่นั้นได้อย่างไร และส่วนที่ดีที่สุดก็คือ คุณก็สามารถทำได้อย่างพวกเขาด้วยเช่นกัน สำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีสร้างองค์กรขนาดใหญ่ ให้ประสบผลสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืน ความรู้เหล่านี้สำคัญและจำเป็นต้องเข้าใจ นานหลายปีมาแล้ว ดอนเฟียล่าพบว่าตัวเขาเองกำลังเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงกับผู้มุ่งหวังหน้าใหม่ อธิบายหลักการพื้นฐานต่างๆ กุญแจสู่ความสำเร็จในการตลาดเครือข่าย และกำลังสอนพวกเขาให้รู้วิธีทำให้ตัวของพวกเขาเองประสบความสำเร็จ โดยการสอนให้คนอื่นๆทำได้เหมือนกับที่ดอนทำได้ ระหว่างการสอนหลักการเหล่านี้ ซึ่งดอนเรียกว่าการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก Napkin Presentation ถึงแม้ว่าจะพยายามลดเวลาที่ต้องใช้ในการสอนหลักการพื้นฐานที่ว่านี้ลงแล้วก็ตาม มันก็ยังคงใช้เวลานานนานนานอยู่ดี จะว่ากันไปแล้ว สิ่งที่น่าจะสำคัญยิ่งกว่าก็คือ มันลอกแบบได้ค่อนข้างยาก ผู้มุ่งหวังของเขาไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถอธิบายการนำเสนอยาวๆเหล่านี้ได้คล่องแคล่ว เหมือนอย่างที่ดอนและแนนซี่บรรยายได้ เขาจึงลองหาดูว่าจะสร้างธุรกิจด้วยวิธีที่ดีกว่าเดิมได้ไหม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอนก็นั่งลงจรดปากกาบนกระดาษ อธิบายการนำเสนออันโด่งดัง ซึ่งได้รับการขนานนามว่า สิบ บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก ten Napkin Presentations ณ ตอนนี้ในวงการนักสร้างเครือข่าย หนังสือขายดียอดนิยมเล่มนี้ถูกรู้จักในชื่อการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ The forty-five Second Presentation That Will Change Your Life หนังสือได้ถูกปรับปรุงรูปแบบและเนื้อหาให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้เหมาะสมกับธุรกิจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนังสือเล่มเล็กๆของเฟียล่าจะพาคุณสู่ชีวิตอิสระได้อย่างไร หนังสือชุดชีวิตเป็นของคุณ Own Your Life Series เขียนโดยดอนและแนนซี่เฟียล่ากระเทาะเปลือกที่ไม่จำเป็น คงไว้แต่แก่นวิธีสร้างองค์กรการตลาดเครือข่าย ที่จะพาคุณเก็บเกี่ยวผลกำไรยั่งยืน หลักการสร้างผู้นำได้ถูกทดสอบและถูกพิสูจน์มาแล้วหลายทศวรรษ มีหลักฐานมากมายจากผู้อ่านณปัจจุบันที่ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยการนำหลักการในหนังสือไปประยุกต์ใช้ บางส่วนยังได้กล่าวชื่นชมขอบคุณไว้ในหนังสือด้วย หนังสือของดอนเฟียล่าทำให้ความสำเร็จใกล้แค่เอื้อม ดอนได้กำจัดความยุ่งยากซับซ้อนทั้งหมดออกไปจากการตลาดเครือข่าย และจะแสดงให้คุณเห็นทีละขั้นทีละตอนว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ธุรกิจที่บ้านนอกเวลางานปกติของคุณมั่นคงเติบโตไม่หยุด คุณจะได้เรียนรู้การนำเสนอบนกระดาษเช็ดปาก บทเรียนสั้นๆ ซึ่งลอกแบบได้ง่ายๆ ใครๆก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อขยายธุรกิจของพวกเขาให้ใหญ่ขึ้น คุณจะรู้ว่าต้องพูดอะไรบ้าง พูดเมื่อไหร่ และรู้วิธีดึงดูดให้คนอื่นๆทำได้เช่นเดียวกับคุณ หมดความข้องใจ ไร้เล่ห์กลลวงใดๆ แค่คำอธิบายถึงเหตุผล ตรงประเด็น เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อเสริมความมั่นคงปลอดภัย พร้อมกับได้ยกฐานะทางการเงินของคุณให้ดีขึ้นอีกด้วย ท่านอาจจะถามว่าถ้าหนังสือชุดชีวิตเป็นของคุณมีประสิทธิภาพจริง และจะมีคู่มือฝึกหัดทำธุรกิจเครือข่ายอีกทำไม เราได้รับคำขอจากเหล่านักสร้างเครือข่ายจำนวนมากจริงๆที่ต้องการแผนงานปฏิบัติ พวกเขามีความฝันร้อนระอุอยู่ในใจก็จริง แต่ยังขาดทักษะในการย่อยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นงานชิ้นเล็กๆ ขอให้ท่านแบ่งเวลาเล็กน้อย ร่วมฝึกหัดตามแผนงาน สู่วันเวลาอิสระอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง แล้วท่านจะประสบผลสำเร็จในการตลาดเครือข่าย ท่านจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ใดๆก็ได้ด้วยวินัยเล็กๆ เดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก และจงก้าวต่อไป ก้าวเล็กๆ ทีละก้าว ทีละก้าว
ข้ออ้างต่างๆหลีกเลี่ยงบรรดาข้ออ้างทั้งหลายด้วยระบบ ข้ออ้างอันดับหนึ่งที่ผู้คนใช้อ้างเพื่อปฏิเสธธุรกิจนี้คือพวกเขาจะพูดว่าพวกเขาไม่มีเวลา ท่านสามารถจะพบสาเหตุได้ไหมว่าทำไมใครคนหนึ่งจึงพูดว่าเขาไม่มีเวลา หลังจากที่ท่านใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในบ้านของเขา หรือที่งานประชุมโอกาส โปรดจำไว้ว่าพวกเขาเห็นวิธีการนำเสนอโอกาสของท่านเป็นอย่างไร พวกเขาก็จะเข้าใจว่าธุรกิจนี้จะต้องทำอย่างนั้น พวกเขาไม่เห็นตัวเองมีเวลาทำการนำเสนอยาวนานได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงขนาดนั้น เราได้กำจัดข้ออ้างที่ว่านี้ออกไปแล้วด้วยระบบที่แทบจะไม่ได้ใช้เวลาของพวกเขาเลย เหตุผลอันดับหนึ่งที่คนปฏิเสธธุรกิจนี้ก็เพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณจบแล้ว พวกเขาจะเข้าใจ และเมื่อใดที่พวกเขาเข้าใจความเป็นไปได้ของธุรกิจนี้แล้ว เราสามารถพูดได้ว่าตอนนี้พวกเขารู้วิธีการขับแล้ว มีมากขึ้นทั้งเงิน เวลาและสุขภาพ ท่านรู้จักคนกี่คนที่มีครบทั้งสามอย่างข้างต้น ท่านรู้จักคนกี่คนที่อยากจะมีครบทั้งสามอย่างนั้น คนหนุ่มสาววัยทำงานอาจจะมีเงินและสุขภาพที่ดี แต่พวกเขาไม่มีเวลา คนแก่เกษียณงานอาจจะมีเวลา แต่พวกเขาอาจจะมีเงินแค่นิดหน่อย พวกเขาอาจจะไม่สามารถไปเยี่ยมหลานๆในเวลาที่พวกเขาต้องการ หรือพวกเขาก็รู้ตัวว่าพวกเขาแก่ขึ้น แล้วสุขภาพของพวกเขาล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อท่านประสบความสำเร็จในการตลาดเครือข่าย เป็นไปได้ที่ท่านจะมีทั้งสามอย่างนั้น เวลา เงิน และสุขภาพ ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี มันเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม เมื่อท่านสามารถทำอะไรก็ตามที่ท่านปรารถนา เมื่อไรก็ได้ที่ท่านต้องการ และกับใครก็ได้ที่ท่านชอบ
หลายคนพูดถึงหนังสือไว้ว่า ฉันชื่อโฟรีจากแอฟริกาใต้ เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ฉันเหือดแห้งหมดแรง เมื่อนึกถึงตัวเองต้องออกไปฝึกฝนผู้จำหน่ายของฉันทุกคนให้รู้ศิลปะของการลอกแบบและการสร้างธุรกิจการตลาดเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ ฉันอยู่ตรงไหน ตรงนั้นจะทำงาน ฉันไม่ได้อยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็จะไม่ทำงาน ด้วยหนังสือการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ตอนนี้ฉันสามารถหยิบยื่นข้อมูลทั้งหมดให้กับผู้มุ่งหวังของฉัน และปล่อยให้พวกเขาเรียนรู้อุตสาหกรรมนี้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ตรงไหนๆก็ทำงาน แม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นๆ ฉันไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไปทั่วประเทศอีกแล้ว และไม่ต้องฝึกอบรม ไม่ต้องนำเสนอยาวๆ และก็ไม่ต้องทำตัวเองให้สิ้นหวังด้วยวิธีเก่าๆที่แสนเหนื่อย ง่ายๆ ฉันจะติดต่อกับพวกเขาหลังจากส่งหนังสือแล้ว และช่วยพวกเขาสร้างชีวิตในฝันของพวกเขา แทนการใช้เวลามากมายไปกับประเด็นและเรื่องสำคัญเดิมๆ ทั้งหมดอยู่ในหนังสือไง ในหนังสือดอนกล่าวถึงการตลาดเครือข่ายอย่างที่มันเป็นอยู่ และอนุญาตให้คุณพบตัวคุณเอง จับโอกาสนี้ให้มั่น และได้เห็นโอกาสนี้ทะลุปรุโปร่งตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณดอนที่สละเวลาเขียนหนังสือเล่มนี้ให้อีกหลายๆพันคนได้ใช้หนังสือเพื่อชีวิตที่พวกเขาฝันไว้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ฉันเบรนดา ฉันได้รับการแนะนำให้รู้จักกับหนังสือการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาทีจากน้องสาวฉันและหุ้นส่วน เธอบังเอิญไปเจอหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งในร้านหนังสือมือสอง สิ่งเล็กน้อยที่เราไม่ได้ตระหนักกันมาก่อนว่าหนังสือนั้นจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจของเราได้อย่างไร มันใช้เวลาไม่นานเลย เราก็พบว่าสิ่งที่คุณเฟล่าพูดไว้ในหนังสือคือชิ้นส่วนที่หายไป เราประทับใจมากกับข้อมูลของเขา เราได้ขอให้เขามาพูดในงานสัมมนา ฉันเชื่อว่าหนังสือของเขาคือเครื่องมือที่ทุกๆคนควรจะมีไว้ในกล่องเครื่องมือฝึกสอน เราครอบครัวแอชลีย์ หนังสือการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาทีซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณของดอนเฟล่า เป็นไปอย่างที่ชื่อหนังสือบอกไว้ มันเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพวกเราและอีกหลายชีวิตมากมายในองค์กรของเรา ไม่ต้องสงสัยที่มันเป็นเหตุผลหลักที่องค์กรของเราเติบโตอย่างรวดเร็วและราบรื่น เราใช้ระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้สอนและฝึกหัดคนที่เราอุปถัมภ์เข้ามาในธุรกิจของเรา เราให้หนังสือเล่มนี้กับคนใหม่แต่ละคนที่เซ็นใบสมัครกับเรา มันคือคู่มือที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะทำธุรกิจอย่างไร และเพราะเราอ้างถึงหนังสือบ่อยมากๆ เราออกเสียง สี่สิบห้า วิด้วยความนับถือและชื่นชม เพราะว่าความเรียบง่ายของบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากและระบบโดยรวมทั้งหมด ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าใจธุรกิจนี้ได้ และสามารถนำความรู้มาฝึกสอนได้ทันที และเพราะว่าเราได้นำแนวคิดหลักเหล่านี้มาสร้างธุรกิจทางลึกทำให้เราได้บรรลุถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้ว ขอบคุณครอบครัวเฟล่ามากๆสำหรับความเชี่ยวชาญและความรู้ที่พวกเขาได้ใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้ ผมชื่อลุค ลิบูเอต สุดท้ายหลังจากหลายปีของการตลาดเครือข่าย ในที่สุดผมก็ได้พบระบบระบบหนึ่ง ซึ่งอยู่ในกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของอุตสาหกรรมนี้ ระบบหนึ่งที่ดีมากๆ ถ้าผมได้รู้จักกับระบบนี้มาก่อนหน้านี้สักสิบปี ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมอยู่ในเครือข่าย ณ ตอนนี้ผมคงได้เป็น Double Diamond ไปแล้ว ในธุรกิจการตลาดเครือข่าย มีคนมากถึง หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก แต่อาจจะมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รู้และเข้าใจจริงๆว่าการตลาดเครือข่ายคืออะไรบ้าง และอะไรที่ไม่ใช่ มันอาจจะฟังดูประหลาดที่ได้ยินคนคนหนึ่งผู้ซึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาสิบปีแล้ว เครือข่ายแรกที่ผมเข้าร่วมเป็นธุรกิจการตลาดเครือข่ายที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี มีสินค้าที่ยอดเยี่ยมและมีระบบฝึกอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง มันช่วยปรับปรุงผมซึ่งเป็นคนคนหนึ่งให้ดีขึ้นได้จริง รวมทั้งยังเพิ่มความรู้ในหลายๆด้านของชีวิตผมด้วย ซึ่งผมรู้สึกขอบคุณจริงๆ แต่จนกระทั่งเมื่อสามสัปดาห์ก่อน ผมได้เข้าร่วมฝึกอบรมสองชั่วโมงในโยฮันเนสเบิร์กกับดอนและแนนซี่เฟียล่า ผมตระหนักว่าผมไม่เคยรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการตลาดเครือข่าย ผมอยู่ในงานขายมานานปี และก็พกเอางานขายเข้ามาในการตลาดเครือข่าย ผมถูกสอนให้ทำการนำเสนอ ขายสินค้า เป็นคนมุ่งมั่นทุกๆเดือน หาสมาชิกใหม่ หาสมาชิกใหม่ และก็หาสมาชิกใหม่ ผมจ่ายเงินไปหลายพันดอลลาร์เป็นค่าน้ำมัน ค่าโทรศัพท์ ไม่ต้องเอ่ยถึงเวลาตลอดช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของผมอีก คนเข้ามาแล้วก็คว้าน้ำเหลวออกไป มันเป็นเกมเสี่ยงโชคเกมใหญ่เกมหนึ่ง และผมก็ยังย่ำอยู่กับที่ สิ่งที่ติดใจผมที่สุดเกี่ยวกับระบบของดอนและแนนซี่เฟล่าก็คือมันลอกแบบได้ มันเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มไปจนจบ การเข้าหาด้วยไอเดีย เป็นเจ้าของชีวิตของคุณ Own Your Life เป็นวิธีเข้าหาผู้คนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยประสบมา ผมใช้วิธีนี้กับคนที่โดยปกติแล้ว พวกเขาจะไม่ชำเลืองมองธุรกิจการตลาดเครือข่ายใดๆ ที่ผมเคยเข้าร่วมมาก่อน แต่ตอนนี้ผมกำลังได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม หลังจากทำการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาทีแล้ว พวกเขาจะสนอกสนใจมากขึ้น การเข้าหาด้วยระบบชีวิตเป็นของคุณ ยิ่งโดนใจคนที่ใช่ แค่เรียนรู้สามขั้นตอนของระบบและทำงานร่วมกับทีมสนับสนุน และสิ่งที่กำลังเติมความสดชื่นก็คือการสร้างธุรกิจขนาดใหญ่โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องแนะนำคนจำนวนมากมายด้วยตัวคุณเอง ดอนและแนนซี่มีคน แปดแสน คน ซึ่งกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจาก สี่ คนที่ทั้งคู่แนะนำด้วยตัวเอง กุญแจสำคัญของการตลาดเครือข่ายคือ สอนและทำงานกับคนเอาถ่านที่คุณเคยแนะนำไว้ ช่วยพวกเขา สอนพวกเขา แล้วคุณจะเป็นอิสระ ผม จิอันคาโล โบรันดี จนกระทั่งพฤษภาคมที่ผ่านมา ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้พบกับดอนเป็นการส่วนตัวมาก่อน ระหว่างหนึ่งในทริปเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกของพวกเขา ปรากฏว่าดอนและแนนซี่มาเยือนกรุงโรม แต่เรือเข้ามาจอดที่ท่าเรือของลิวอร์โนเร็วกว่าที่กำหนดไว้หนึ่งวัน เมื่อรู้เรื่องนี้ ผมจึงเสนอให้เขาทั้งสองคนใช้เวลาหนึ่งวันเต็มพักอยู่ในเวียเรกจิโอ ห่างจากลิวอร์โนไม่กี่กิโลเมตร ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่กับเพื่อนที่ดีที่สุดสนิทกันมากของผม ทุกคนตกหลุมรักการตลาดเครือข่าย ดอนดีใจที่จะได้แสดงให้พวกเราเห็นว่าอะไรคือความหมายของงานเผยสูตรลับการทำสเต็กเนื้อย่าง เราใช้เวลาด้วยกันไม่นาน และเราทุกคนล้วนตื่นเต้นกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้ฟังหนึ่งในนักสร้างเครือข่าย ซึ่งได้สั่งสมประสบการณ์มามากที่สุดในโลกกำลังพูดคุยกับพวกเราเหมือนเป็นคนคนหนึ่งในกลุ่มเรา สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือความจริงที่ว่าโดยเวลาส่วนใหญ่แล้วดอนกำลังฟังทุกๆคน ไม่ได้กำลังหัวเสียกับข้อเท็จจริงที่ว่าเราไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่ใหญ่โตมากมายอะไรนัก เป็นเพียงเพื่อนๆกลุ่มเล็กๆ เขายืนยันกับเราว่าเขาใส่ใจคนและจะไม่สร้างความสัมพันธ์เพียงผิวเผิน ถึงวันนี้หลังจากผ่านไปกว่าเจ็ดเดือนแล้ว ดอนยังคงจำชื่อเพื่อนๆของผมได้เกือบทุกคน มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมาก เมื่อตุลาคมที่ผ่านมานี้ ดอนและแนนซี่ได้เป็นดาวเด่นของงานประชุมที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นในกรุงโรม มีคนเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน ทุกๆคนสนใจใคร่รู้การนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที มันประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้ทุกคนระลึกถึงความจริงที่ว่าผู้ชายที่ยิ่งใหญ่จะมีผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ผมประทับใจมากกับบุคลิกของแนนซี่ เธอให้ความสนใจกับแต่ละคนและกับทุกๆครอบครัว ผมชอบเขาทั้งคู่ และผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานกับพวกเขา กำลังโปรโมทไม่ใช่แค่เพียงหนังสือของพวกเขาเท่านั้น แต่โดยส่วนใหญ่แล้วกำลังเผยแพร่ชีวิตอิสระของพวกเขาต่างหาก ขอบคุณดอน ขอบคุณแนนซี่ ฉันแชนนอน ฉันได้เริ่มทำธุรกิจที่บ้านเพราะหนังสือของดอนเฟล่า ฉันได้ใช้หนังสือการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที เป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งให้กับคนอื่นๆ ที่ฉันนำเข้ามาในทีม ฉันไม่ต้องนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่ออธิบายวิธีสร้างธุรกิจหรือการตลาดเครือข่ายไม่ใช่แผนพีระมิด ด้วยวิธีง่ายๆ ฉันให้หนังสือเล่มนี้กับพวกเขา ถ้าพวกเขาอ่านมัน ฉันก็จะได้รู้ว่าพวกเขาสนใจ ถ้าพวกเขาไม่อ่าน ฉันก็หาคนต่อไป และยอดเยี่ยมมากในรูปแบบเสียง มันง่ายสำหรับฉันที่จะฟังในขณะขับรถหรือขณะอยู่กับลูกๆ ฉันใช้ฟังเพื่อกระตุ้นความจำให้สดใหม่อยู่เสมอ ฉันทิฟฟานี่โอบา หนังสือของดอนเฟล่า การนำเสนอ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณ เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สำคัญสำหรับองค์กรการตลาดเครือข่ายใดๆก็ตาม หนังสือเล่มนี้ได้ทำการปฏิวัติแนวคิดหลักของหลายๆคนมาแล้ว และอีกหลายๆคนในธุรกิจ ฉันมีอคติลบๆเกี่ยวกับการตลาดเครือข่ายก่อนที่จะได้อ่านหนังสือของเฟียล่า แต่หลังจากที่ได้อ่านมันแล้ว ฉันสามารถจะเข้าใจประเด็นหลักๆ และมีแบบแผนถูกทิศ อีกทั้งมันยังเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ติดตั้งระบบแห่งความสำเร็จ และเพราะหนังสือเล่มนี้ ฉันจึงสามารถก่อตั้งระบบและดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังแน่ใจในความยั่งยืนของมันอีกด้วย การสอนระบบเดียวกันนี้ให้กับคนอื่นๆ ทำให้ระบบของฉันได้เริ่มออกเดินหน้า มันทำให้เป้าหมายการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเป็นความจริงมากเกินกว่าที่ฉันเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ธุรกิจของฉันจะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้ถ้าไม่มีหนังสือที่น่าทึ่งของคุณเฟียล่า จะว่าไปแล้วฉันอาจจะไม่เคยได้หยิบโอกาสในการตลาดเครือข่ายมาเป็นอาชีพเลยก็เป็นได้ และแน่นอนว่าทุกๆคนที่เข้าร่วมเครือข่ายกับฉันได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะฉันรู้ว่ามันจะให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์และจำเป็นต่อความสำเร็จ ฉันไม่เห็นเลยว่าจะมีของขวัญใดที่จะดีไปกว่านี้